สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำดอกกุหลาบแบบนี้กันนะคะ จริงๆแล้วป้าเนี่ยถัก กุหลาบครั้งแรกอะนานมากแล้วใช้เป็นไหมพรมนะคะ แล้วก็ไม่ได้ถักอีกเลย อันนี้ป้าก็มาสร้างแพทใหม่ดูอะไรดูก็สวยไปอีกแบบ แต่คลิปที่ตอนประกอบเนี่ยป้าถ่ายไปก่อนแล้วนะคะ คือเป็นดอกนี้ คลิปแรกป้าแรกป้าทำอะแพทแรกป้าทำน่ะป้ารู้สึกว่าบานกลีบก็บานไป ป้าก็เลยไม่เอา ก็มาทำแบบให้ลดจำนวน ความบานของกลีบเขาลงไป ก็เหลือประมาณนี้นะคะ จริงตอนประกอบเนี่ย ป้าถ่ายคลิปไปแล้ว แต่ป้าทำผิดทำพลาดตรงที่แบบใส่กลีบ สุดท้ายเนี่ยไม่ครบ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ออกมาสวย แล้วเรามาเริ่มถักกันเลยนะคะ ป้ายังใช้ไหมซัมเมอร์เบอร์18อยู่นะคะ เพราะป้าชอบความบางของกลีบไหมเป็นไหมซัมเมอร์เบอร์18เนี่ยเวลาถักออกมาแล้วกลีบเขาจะบาง ป้าไม่ชอบหนาๆเข็มเป็นเข็มเบอร์1เหมือนเดิมค่ะ ไหมซัมเมอร์เบอร์18ใช้เข็มเบอร์1ใช้เข็มเบอร์1นะคะ สีแล้วแต่เราชอบเลยนะคะ ไปเริ่มกันเลยนะ แล้วดูแพทกันก่อนนะคะ อันนี้แพทกลีบที่1นะ ขึ้นโซ่17นะคะ โซ่17แพทกลีบที่1กับแพทกลีบที่2เนี่ยใช้แพทตัวเดียวกันจะเปลี่ยนแค่ ตรงข้างบนของกลีบตรงเนี้ย ข้างบนของกลีบตรงเนี้ยจะเป็นแค่ตรงนี้นิดหน่อย แต่ตัวจำนวนโซ่กับแถวที่1เนี้ยเหมือนกัน โอเคนะคะ ขึ้นโซ่17ค่ะ ขึ้นโซ่17 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17โซ่17แล้วก็ทำ x 1ครั้งลงมา แล้วก็ถักทีทั้งหมด13ครั้งนะคะ แล้วก็ x 2ครั้ง ตามนี้นะคะ ถัก x 1ครั้ง ถัก x ลงหลักถัดมา1ครั้ง แล้วก็ถัก t 13หลัก ถัก t 13หลัก แล้วก็ x 2หลักนะคะ ค่ะ เมื่อได้ x 2หลัก ท้ายแล้วนะคะ ดึงโซ่ยาวนิดนึง แล้วก็เริ่ม x 2ครั้ง x ครั้งแรกลงหลักเดิม แล้วก็ x ครั้งที่2ลงหลักถัดมาวนกลับนะคะ แล้วก็ทำ t อีก2ครั้ง ถัก t 2ครั้งในหลักถัดไป1หลักถัดไป2ตัดไหมเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ทำ F ทั้งหมด 11 F นะคะ เราจะคั่นไว้ก่อนก็ได้นะ กันว่าหลักข้างล่างเราหายจะได้จำได้ว่าตรงนี้เราเริ่ม F แล้ว F ครั้งที่1ถักไปทั้งหมด 11 F 11 หลักนะคะ ค่ะได้ F 11 หลักแล้วนะ ต่อไปทำ V นะคะ V อันแรกถัก T อันที่สองถัก X นะคะ อันนี้สุดท้ายนะนี่ถัก T แล้วก็ถัก X ในหลักเดิมค่ะ นี้จบหนึ่งฝั่ง แบบนี้นะคะ ถ้าใครกลัวจำไม่ได้ว่าตรงนี้เป็น อยู่กึ่งกลางแล้วให้ใส่ที่คาดที่คั่นเอาไว้ค่ะ ต่อไปก็คือถักวนกลับมาเหมือนเดิมนะคะ วนกลับมาเหมือนเดิมก็คือถัก x ถัก x ในหลัก นี้ แล้วก็ถัก t ในหลักเดิม ถัก t ในหลักเดิมนะคะ แล้วก็ ถัก t ต่อไปถัก F ลงมาทั้งหมด11หลักค่ะ ถัก F ลงมาทั้งหมด11หลัก F 11หลักแล้วต่อไปถัก T T 2หลัก X 2หลักนะคะ จบแถวค่ะ T 2หลัก X 2หลัก จบ นี่นะคะ ต่อไปดึงโซ่ยาวนิดนึง ดึงห่วงยาวนิดนึงแล้วก็ถัก x ถัก x 2หลัก T 2หลัก x หลักที่1 x หลักที่2แล้วก็ถัก T อีก2หลัก นี่นะคะ ต่อไป ถัก F ทั้งหมด11หลักเหมือนเดิมค่ะ ทำ F 11หลัก เมื่อกี้ตรงนี้ที่เราเริ่ม F นะคะจะได้จำได้จะได้ไม่หลงบางทีตรงนี้เรา โซ่เราหายเราจะหลงนะคะเราจะได้จำได้ว่าตรงนี้เราถัก F ขึ้น F แล้ว แล้วกันป้าคั่นก่อน จะจำง่ายๆ F ทั้งหมด11หลักนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เมื่อได้11หลักแล้ว นี่นะคะดูสีน้ำเงินนะดูสีน้ำเงินนะต่อไปทำ VF นะคะ VF ทำ VF คือลง F ทำ F 2ครั้งในหลักเดิมเนี่ยเขาเรียก VF นะคะ ต่อไปหลักต่อไป อ้าวข้ามแถวแล้วลืมตรงนี้นะคะ ไม่ใช่เดี๋ยวตรงนี้ถูกแล้วถูกแล้ว หลักต่อไปเป็น VF เหมือนเดิมค่ะ เป็น VF เหมือนเดิม หลักตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็น VF เหมือนเดิม อันนี้ถึงหลักกลางแล้วนะคะหลักกลางก็ทำ VF เหมือนเดิมค่ะ นี่นะทำ VF เหมือนเดิม อันนี้คือจบหนึ่งฝั่งนะคะ อันนี้เป็นหลักกลาง ต่อไปฝั่งนี้ก็ถักลงมาเหมือนเดิมค่ะทำเป็น VF 2หลักนะคะ VF 2หลักก็คือจะได้ F ทั้งหมด4หลัก ทำ F ลง VF อ่ะ เหมือนเดิมลงมาเหมือนเดิม อย่างนี้นะคะ อันนี้1หลัก VF ต่อไป VF ลง อย่างนี้นะคะ นี่เห็นไหมลงมานี่แล้วต่อไปก็ทำ F ลงมาทั้งหมด11หลัก แล้วก็ถัก T 2หลักถัก X 2หลัก ก็จะได้จบ1กลีบแบบนี้นะคะ เป็นกลีบที่1ค่ะ ต่อไปทำกลีบที่2นะคือตรงนี้เหมือนกันนะคะ โซ่เหมือนกันแถวนี้เหมือนกัน คือโซ่นี้เหมือนกันแถวตรงนี้เหมือนกัน แถวตรงนี้เหมือนกันนะคะจะเป็นแค่ตรงนี้ค่ะจะเป็นกลีบที่2นะคะ ป้าจะรื้อออกเลยนะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการถักใหม่ เนี่ย เมื่อกี้เราจบ F ตรงนี้นะคะ เนี่ย กลีบที่2อันนี้กลีบที่1นะคะนี่นะกลีบที่1ตรงนี้เหมือนกัน กลีบที่2ตรงนี้โซ่เหมือนกัน ตรงนี้เหมือนกันแล้วจะมาเปลี่ยนแค่ตรงนี้ค่ะเปลี่ยนแค่ตรงนี้นิดหน่อยนะคะแค่ตรงข้างบนเองค่ะ เมื่อกี้เราทำ F ตรงนี้แล้วนะ F แต่ตรงนี้ F ทั้งหมด10หลักพอนะคะ เมื่อกี้ตรงนี้11หลักแต่กลีบแรกแต่กลีบที่2จะใช้แค่10หลัก นี่เราขึ้นF ที่1ที่เราขั้นไว้นะคะเมื่อกี้ F ที่1 2 3 4 5 6 7 8 8แล้ว 9 10พอได้10แล้ว ทำ VF นะคะ VF ธรรมดา VF หลักต่อไป ทำ VF นะคะ พันหัวเข็ม2ครั้งนี่นะเนี่ย พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ ทำเป็น VF แต่พันหัวเข็ม2ครั้ง ครั้งที่1ครั้งที่2 V ลงหลักเดิมคือลงหลักเดิม1ครั้ง ต่อไปนี้ VF นี้อีก พันหัวเข็ม2ครั้ง พันหัวเข็ม2ครั้ง ต่อไป VF ลงหลักกลางตรงนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหม VF ลงหลักกลาง พันหัวเข็ม2ครั้ง ลงหลักเดิมอีกครั้งหนึ่ง ค่ะหลักต่อไปก็วนกลับนะคะคือวนกลับนี่ VF พันหัวเข็ม2ครั้งทำ V คือลงหลักเดิม2ครั้ง1 2ต่อไป นี่นะคะ VF พันหัวเข็ม2ครั้ง ดึงยาวๆหน่อยก็ได้นะคะ ต่อไปถัก V แต่เป็น F พันหัวเข็มครั้งเดียว ค่ะ แล้วก็ถักแบบนี้นะคะ F ทั้งหมด10หลักลงมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10แล้วก็ทำที2หลัก x 2หลักจบแถวนะคะ ค่ะจบแถวจบ นี่ค่ะกลีบที่1กับกลีบที่2ต่างกันนิดเดียวนะคะต่างกันแค่ข้างบนเนี่ย ค่ะ ทำทั้งหมดอย่างละ4กลีบนะคะ ทำทั้งหมดอย่างละ4กลีบ ต่างกันนิดนึงต่างกันไม่มาก โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะต่อกันที่กลีบที่3กับ4นะคะ เดี๋ยวป้าต้องถ่ายอีกคลิปหนึ่งนะเพราะเดี๋ยวจะยาวไปเวลาโหลดแล้ว เครื่องชอบดับ โอเคนะคะ